สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับบอนสี สิบสี่ ชนิดนะคะ ที่กำลังมาแรงนะคะ ต้องหาสะสมกันแล้วนะคะ
ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ
เรามาทำความรู้จักบอนสีกันนะคะ ไม้ใบราชินีแห่งใบที่กำลังมาแรงนะคะ และหลายๆคนก็กำลังหาสะสมกันค่ะ เราไปดูกันนะคะ ว่าบอนสี สิบสี่ ชนิดที่เราจะมาให้ชมกันวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับบอนสีตัวแรกนะคะ ที่สวนเราก็จะเป็นชายชลค่ะ ต้นนี้นะคะ ตอนเราซื้อมาใหม่ๆแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แต่ตอนนี้ราคาเขาต้นขนาดนี้ประมาณ สามสี่พัน บาทเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ และถ้าเขาโตขึ้นกว่านี้นะคะ ราคาเขาก็จะสูงขึ้นค่ะ เวลาเขากัดสีนะคะ สีเขาจะโดดเด่นและสวยงามมากค่ะ ที่สำคัญนะคะ เขาเป็นไม้ฟอกอากาศอย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆ รีบหามาเก็บสะสมกันไว้นะคะ ส่วนตัวที่สองนะคะ เขาชื่อ New Wave ค่ะ เป็นไม้นำเข้านะคะ ทางสวนเรามีหนึ่งต้นนะคะ เราซื้อมาในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่อันนี้เราไม่แน่ใจนะคะว่าในอนาคตเนี่ยราคาเขาจะไปทางไหนนะคะ แต่ว่าเขาสวยสดใสมากเลยค่ะ ถ้าใครชื่นชอบอะไรสีสดๆนะคะ แนะนำ New Wave นี่แหละค่ะ สำหรับคนที่ชอบสไตล์หวานๆนะคะ เราแนะนำ สตรอเบอรี่สตาร์ นะคะ อันนี้เนี่ยราคาก็ตอนนี้นะคะ จับต้องได้นะคะ เราซื้อมาประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เช่นกันค่ะ เขาจะสวยหวานน่ารักมากเลยค่ะ เราได้มาต้นหนึ่งนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ชื่อว่าเจ้าหญิงค่ะ เจ้าหญิงนี้นะคะ ก็สวยหวานเหมือนเจ้าหญิงจริงๆค่ะ อันนี้นะคะกำลังเดินทางมาที่สวนนะคะ เพื่อนๆหารีบหาสะสมไว้นะคะ ส่วนตัวต่อไปนะคะ ทับทิมอ่างศิลาค่ะ ตัวนี้นะคะก็สวยงามเหมือนกันค่ะ ที่สวนก็กำลังตามหาเช่นกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีนะคะ รบกวนนะคะ เขียนไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ เราจะติดต่อกลับค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ สีเขาจะสวยหวานนะคะ แล้วก็โรแมนติกมากเลยนะคะ อันนี้ชื่อม่วงมงคลนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางมาที่สวนเรานะคะ เรากำลังจะทำการเพาะพันธุ์เช่นกันค่ะ ตัวต่อไปนะคะ อันนี้คือเศรษฐีมีทรัพย์ค่ะ สีเขาจะแดงสวยมากเลยค่ะ เสน่ห์ของเขานะคะ ที่เราชอบก็คือกระดูกของเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ ตัดกับสีแดงจะสวยงามมากนะคะ เพื่อนๆหามาเก็บไว้นะคะ อันนี้แนวโน้มก็น่าจะราคาสูงเช่นกันค่ะ ตัวต่อไปก็คือบอนสีแววมยุรานะคะ อันนี้นะคะราคาไม่แรงนะคะเพื่อนๆหามาเก็บไว้ค่ะ แต่อนาคตข้างหน้าต้นเขาใหญ่แล้ว น่าจะราคาสูงพอสมควรนะคะ ยิ่งถ้าเขากัดสีก็จะมียิ่งราคาเพิ่มขึ้นนะคะเพื่อนๆ ตัวต่อไปก็คือพญาพันวังค่ะ อันนี้นะคะมันเป็นไม้โบราณนะคะ เพื่อนๆท่านใดหาสะสมได้รีบหาเลยนะคะ อันนี้สวยงามมากค่ะ ยิ่งถ้าเราไปผสมพันธุ์กับบอนอื่นๆนะคะ เราจะได้ลูกที่มันแปลกและสวยงามมากเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะ พระนครนะคะ เป็นบอนสีที่เรารักมากเลยนะคะ ต้นนี้เพื่อนๆหามาเก็บไว้นะคะ ตัวนี้ในอนาคตน่าจะราคาสูงและราคาแรงค่ะ ช่วงนี้ราคาจับต้องได้นะคะ ประมาณ สองร้อย กว่าบาทนี่แหละค่ะ สำหรับตัวต่อไปนะคะ เป็นบอนสีฮกหลงค่ะ อันนี้นะคะ ทุกๆท่านคงจะรู้จักกันดีนะคะ เขาจะเป็นบอนสีสมัยโบราณเลยนะคะ เขาจะสวยงามมากค่ะ อันนี้เราก็รักเช่นกันนะคะ หามาสะสมนะคะ ไม่แพงค่ะต้นนี้นะคะ ตัวต่อไปนะคะ คือรวยล้นฟ้านะคะ เป็นบอนสีที่สวยสดใสนะคะ สีชมพูออกแดงๆนิดๆนะคะ อันนี้ราคาก็ยังไม่แรงนะคะ แต่อนาคตนะคะ และต้นใหญ่กว่านี้ราคาแรงและก็สูงมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตัวต่อไปนะคะ คือมิ่งมงคลนะคะ อันนี้นะคะ ราคาก็ยังไม่แรงนะคะ แต่ถ้าสะสมไว้ในอนาคตมีลุ้นค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือจอมทัพนะคะ อันนี้นะคะเป็นบอนสีตัวโปรดของเราเลยค่ะ ในอนาคตนะคะ ตัวนี้เราคิดว่าราคาน่าจะมาแรงนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆลองหามาเก็บไว้นะคะ สะสมและขยายพันธุ์นะคะ ครบแล้วนะคะ สำหรับบอน สิบสี่ ชนิดที่เราเอามาให้ชมกันในวันนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแม่เปล่งล้านวิวด้วยนะคะ ส่วนในคลิปต่อๆไปนะคะ เราจะมาบอกวิธีทำให้บอนสีสดสีสวยนะคะ ว่าเราทำยังไงในสวนเรานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ